โอ้โหไรเนี้ยคุณมาเที่ยวเหรอครับครับต้องขอโทษด้วยจริงจนะครับวันนี้เราปิดแล้วครับไว้โอกาสหน้ามาใหม่แล้วกันนะครับโหพี่โหสาขับรถมาทั้งไกลครับอยากจะเข้าไปดูอะเสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าน้ำมันปิดอย่างนี้ผมก็เซ็งเลยครับคือทางเราเองก็ไม่อยากจะเสียลูกค้านะครับแต่ว่ามันจําเป็นจริงๆครับเราต้องเปลี่ยนน้ําเพราะไม่อย่างนั้นนี้ปลาตายหมดครับ แสดงว่าพี่ไม่ได้มีการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่เลยดีครับเพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาเปลี่ยนไปใช้อคว้าลัสกันหมดแล้วครับอะไรนะครับอคว้าลัสครับผมเป็นระบบบำบัดในเตดแบบท่อยาวครับแล้วก็เป็นระบบหมุนเวียนน้าครับที่ใช้บำบัดของเสียไนโตรเจนในรูปแบบของแอมโมเนียในไตยและในเตะครับทํางานได้อย่างสมบูรณ์แบบทําให้พี่เนี่ยไม่ต้องมีการเปลี่ยนน้าเป็นระยะเวลายาวนานกว่า1ปีเลยครับและที่สําคัญที่สุดเลยนะครับค่าติดตั้งเนี่ยโอ้โหไม่แพงเลยครับ ประหยัดขนาดนี้กำไรเห็นครับพี่แล้วผมจะหาเทคโนโลยีดีๆแบบนี้มาได้จากที่ไหนครับโอ้โห oh, ง่ายมากเลยครับติดต่อไปเลยครับที่ไบโอเทคครับอขอบคุณมากครับที่แนะนําเทคโนโลยีอย่างนี้ให้กับผมครับได้ครับผมแนะนําพี่พี่รีบติดตั้งทีหน้าผมกลับมาเที่ยวใหม่ได้ครับได้ขอเข้าฟรีนะครับโอเคได้เฮ้ยดีดีเทคโนทํา no ทำเงินช่วยคุยทางสร้างยอดขายติดต่อด่วน025648000 สวทชอกระทรวงวิทย์เราคิดให้คุณรวย